อ่านแค่เรื่องนี้กันโอเคไหมเดี๋ยวมา อ่านไปก่อน พร้อมจะเข้าใจ
ไม่คิดถึงหนูแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
เพลงเป็นไงวะเนี่ย
ไม่คิดถึงหนูแล้วใช่ไหม
คิดถึงหนูเสมอแหละ
คิดถึงหนูก็ต้องคุยกับหนูดิ
นี่ไงมาคุยแล้วนี่ไงเดี๋ยวที่หลังพี่ตอบเร็วที่สุดเร็วที่สุดเลยโอเคไหมขอโทษครับ
เข้าใจไหม ไม่นะ
สัญญาเลย
อางั้นดีกันก่อน
ดีกันก่อน
ดีกัน
ดีกัน
ดีกันหายก็ได้
เย้น่ารักอะ น่ารักสุดๆเลย
น่ารัก ทำอะไรก็ไม่ได้
น่ารักอะ
น่ารักอะ
ใช่รักแล้วอะ
อยากกอดก็ไม่ได้
นั่นสิคิดถึงสุด
หายแหละ
ๆน่ารักมาก
<laughs> โอ้ย ป้าอยู่อ่ะ
<laughs> นั่นแหละไม่มีปัญหา โอเคไหม
โอ้ ป้าอยู่อ่ะ
อย่างนี้แหละน่ารักแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวหนูทะเลาะไป
อยากกอดนี่แล้ว
ครับ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
ป้าไม่ได้ยินใช่ไหม
ยังคิดถึงเหมือนเดิม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินหรอก
เขาทำไมเขาทำไมเขาไม่เชื่อเขาไม่มั่นใจไงไงไม่รู้ว่านิลิน
เนาะ
ว่า
เรื่อง
เรื่องเรื่อง
ไม่นี่ไม่กับโทนี่ไง
เขาเกลียดหน้าผมอะ
โดนขัดเหรอ โดนขัดเหรอ
โอ้โห
เขาขัด
ดีป่ะ
เขาเกลียดหน้าผมอะ
ไม่เอาครับ
อยากกอดนะ
เขาเขายังไม่เชื่อใจหรือเปล่าครับ
น่าใช่มั้ง
ป้า
โอ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลยอ่ะพี่ชายอ่ะ
<laughs> พอแล้วเสร็จแล้ว
โคตรน่า love เลย
ทำอะไรเราไปทำอะไรมา
อ๋อจะไปนอนโรงพยาบาลครับแต่เห็นพี่ชายปูก็อิ่มใจแล้วไม่นอนละ
เราลงหน่อยเหรอใครวะคนไหนวะ วิทย์เหรอ
ไม่เอา
โอเคหนูลงหน่อย
นี่ใช่ไหม
น่ารักน่า love เลยอ่ะ
นอนเตียงไปน้องชายไป
โอเคครับพี่ชายสู้ๆนะครับทำอะไรไปไหนต่อครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวก็ ทำงานต่อมั้ง
โอเคครับเลิฟเลิฟเด้อ
ครับ ได้ เดี๋ยวจุ๊บน้องชาย อะไรครับ
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงมากมากเลยนะ
คิดถึงมากๆเลยเอาเห
ที่รักป๊าป๊าไม่อยู่ที่รักป๊า
ป้า
รอ
ป๊าไม่อยู่ที่รัก
ป้าป้าไปไหนแล้ว
ที่รักป๊าป๊าไม่อยู่ที่รักป๊าป๊าไม่อยู่
ฮะ ป้าไปไหนอะ
เร็วเร็วดิที่รักเร็วเร็ว
โอ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงมากคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงสุด
ป้าไม่อยู่กอดได้ก็ได้เอ้ยคิดถึงนะ
ๆคิดถึงครับ
คิดถึงที่สุดเลย
ที่น่ารักเหมือนเดิมเข้าใจไหม
น่ารักเหมือนเดิม
ครับ คิดถึงสุด
ห้ามห้ามไม่ตอบข้อความหนูด้วย
ๆโอเคเลย
โอเคนะ
โอเคสัญญา
ไม่งั้นหนูงอนอีกแน่
ได้
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวมานะไปดู
แล้วจะไปไหนอีกไหม
ไปดูพ่อหนูก่อนใช่
ไปดูป้าหนูเหรอ
เอาน้องนอนได้แล้วเหรอไปนอนไป เจอกันครับคิดถึงนะ
ว่าไงหมอว่าไงหมอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยอันนะป่ะ อย่า
หมอครับก่อนนะฮะ
ไม่เอา
คิดถึงนะครับ
หนูขอโทษแทนป้าด้วยนะ
ไม่เป็นไรคิดถึงนะไปละ
ป้าหนูปากเป็นอย่างนั้นนิดหน่อย
ไม่เป็นไร คุยได้อยู่
โอ้ย แต่รู้สึกเหมือนทันเดอร์มีอะไรจะบอกหนูเหมือนกันนะ
ไปนะ เรื่อง
แต่ทันเดอร์ไม่ยอมบอก ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แน่นะ
ครับ
แน่นะ
แน่ใจครับ
โอเค
แน่นอนไม่ได้ทำอะไรเลย
ทเวนตี้มัน
อ่ะ
ทำร้ายหนูอะเฮีย
เดี๋ยวจัดการให้
คิดถึงที่สุดเลย
ครับเดี๋ยวไปดูป้าหนูก่อนนะโอเคไหม
ได้เลยครับทักมาหาหนูบ้างนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหนูจะไล่ไปคบกับป้าหนูแหละไม่เห็นหัวเลย
คิดถึงสุดๆครับ อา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 
อ้าวป้าสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอ้ย
คิดถึงนะ
บ๊ายบายครับคิดถึง
หยอก
ครับ
เหมือนกันนะ
บ๊ายบายครับจบจบ
ครับครับ จุ๊บจุ๊บ
เฮียเฮียไปหาเฮียเหรอ